เบาๆลูก สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะจ้า
แหว ชู เว
อย่า มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้านึ่งปลา
เว เว
นึ่งปลานิลใส่มะเขือ
เว
ใส่ผักกวางตุ้งแล้วก็ส้มตำ
กู เอ
ก็มีลูกแรดิชมีถั่วพูแล้วก็ผักสลัดที่ปลูกเองเนี่ยจ้าพี่น้อง
โอ เว เจ
กำลังงามพี่น้องสะออนผัก
จา
เก็บมา 2-3เหงา
เรา ไปตามอะไรกัน
แล้วก็อันนี้ บ่ได้พบพ้อพี่น้องหลายมื้อเนาะจ้าคิดฮอดก็เลย มา เฮ็ดคลิปซะ เดี๋ยวห้องกันก่อน ลูกข่อยก็ยุ่งยุ่งพี่น้องเอ้ย ผ้าห้องอันนี้มันต่ำมาค่ะ บ่รู้ว่าเห็นบ่เนาะ มาค่ะพี่น้อง นึ่งปลาใส่มะเขือจ้ะ แซ่บ ข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงนำกันส้มโอสวัสดีค่ะก่อนเห็นหรือยังเห็นไหมหนูเห็นหนูไหม <laughs> สวัสดีค่ะ มาจ้ะพี่น้องมากว่าเขาจะได้กินลูกข่อยยุ่งแห้ง ปวดหัวนำลูกคัก อยู่ในวัยกำลังดื้อดังมึนพี่น้อง
จ้าก็ไม่อยากไป แล้วก็ไม่อยากไปจะว่า
ข้างหลังมาเลย
จะขอจะว่าจะว่า
บรรยากาศดี คือ
ว่าจะไปจะว่า
แจ้งแจ้งดีอยู่
จะก็จะไปว่า ก็ไปจะไปว่า
ปลูกได้เยอะ ขวดปลาแดก เข้าไปดูการ์ตูนไปลูกป่ะ หรือแห้งตกลงคลองเด้อ
จะไปบ้า
เบาๆลูกเบาๆแซ่บพี่น้องโอ้ยหิวข้าว
จะบ้า
ชิมมึงดู อ่อนอวดด้วย เอาต้นมะงามมากินก่อนต้นงามยังบ่ทันกล้ากิน <laughs> พากินมื้ออื่น บ่ มื้อใดไปบ้าน น้องแฟนน่ะจะสิกินพี่น้อง <coughs> เบาๆส้มโอ ตกคลองนะลูกลงระวังนะ ตั้งกล้องอันนี้ไปบ่ ไก่หรือไก่พี่น้อง แซ่บสะใจ นั่นกลัว อย่า ผักงามกับปลูกงามแต่ก็เห็นแต่ก็บ่อยากกิน <laughs> ขายเป็นขีด ขีด12 บาท ต้นบ่ใหญ่บ่ปานใดก็ว่า2 ขีด ขายดี ได้เอิ้นสลัดหยังบ่ฮู้ <coughs> เปลี่ยนท่านั่งพี่น้อง ตั้งกล้องไกลไปเนาะ
I
อย่าเล่นผักแม่ เล่นเลยยังไง ของแซ่บ ลืมบอกพี่น้อง
O G
หายไปหลายมื้อพี่น้อง บ่สบาย อะไรไม่เอาไม่เอาไม่ยุ่งแม่ค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปดูการ์ตูนไปลูกไปไม่ยุ่งแม่นะคะ ส้มโออย่ายุ่งอย่าเล่นผักแม่ ไปเอาช้างมาไปเอาช้างเดี๋ยว ไปเอาช้างมามานั่งดูตรงนี้นะคะไปไปไป จะได้ให้พ่อ10 นาทีบ่นี่เฮ้ยพี่น้อง
ตาตา
ไปแล้วไป โอ้แม่ตีนะ เป็นที่พี่น้องเบายากยาก มานี่มานี่มานั่งนี่ลูก ไม่เอาค่ะ มาจากพี่น้องต่อ จัดการคนดื้อมึนหลาย ดื้อดื้อบอกบ่ได้ฟังเฮ็ดอย่างเดียว เลยสิกินข้าวขาดคำบ่แซ่บอีกแล้วล่ะ ส่วนนะ แม่ตีเลยนะ ต้องคู่ไว้ ยุ่งแฮะ นอนไม่ได้ ไปดูเหมียวไปเร็วไปดูเหมียวเร็วเดี๋ยวแม่เสร็จแล้ว จ้า ไปดูเมียไปลูกป่ะ
No.
เพียง จ้าด้วยจ้าจ้าลูกจ้า นั่งดีนะหงายหลังนะ
ว้าย
อืม
ว้าว ว้าว
ผม
ว้าว
เบาๆลูกเบาๆ
ว้าว ว้าว ว้าว
แต่มันเนาะข่อยเอ้ย พี่น้องเอ้ย กว่าจะจบคลิปสามเตืออัดคลิปพี่น้องกว่าจะได้ เอาอีกจัก น้อยพอแล้วล่ะ ยุ่งโพด ทำไมลูก เอาตัวนี้ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาค่ะลูก หนูนั่งเก้าอี้ป่ะ จ้าพี่น้อง <coughs> อะไรนี่แม่ ไปก็ มักได้เลยเนี่ยสลัดนี่มันถาดมันเลิกพี่น้องมันได้เห็นหน่อยเดียว นี่ก็สองเงาสามเงา มันไม่น้อยหลาย ถาดเลิกซื่อๆก้นถาดเลิกแห้งยานะลูก หาอยากเฮ็ดหน้าปก <laughs> มาลูก ตำบักหุ่งได้ กินมาเบิด เพิ่งเลี้ยงลูกเพิ่งอยากเฮ็ดคลิปเนาะข้อยก็เด้ สิปล่อยถิ่มก็จักจั่งใดพี่น้องเอ้ยมันได้เฮ็ดอะ เฮ็ดไปจนมั่นใจพุ่นนะว่าเจ้าของ บ่เฮ็ดอีหลีแล้วมันจั่งสิเซา <laughs> คันบ่ผ่านง่าย บ่ผ่านง่ายหรอกพี่น้อง ซุมื้อบ่ได้เข้าเบิ่งฮอดเวลาว่าขึ้นจักชั่วโมงแล้วบ่ได้สนใจแล้ว คำสุดท้าย เป็นไงแม่บอกให้เข้าไปมายืนให้ยุงกัด มานี่มานี่มาหาแม่นี่มา ยุงกัดแล้วลูก เพียงแม่ปิดคลิปแล้วจ้ะ จ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ยังมาส่งใจกัน ผู้ใดมาส่งใจก็ดี จะไปให้ครบทุกคนคือกันนะจ้า สวัสดีค่ะ ฟ้าวนำดูพี่น้อง